คันนี้ติดแล้วเดี๋ยวเราไปดูคอมแอร์ไฟฟ้า อันนี้พัดลมเสริมไม่ใช่เดิมของรถที่ต้องเสริมเพราะว่าพัดลมที่เราเสริมจะกินไฟน้อยครับของรถจะแรงกว่า VSR มีหน้าที่ควบคุมไฟไปชาร์จแบตเตอรี่ 24 โวลต์จากไดชาร์จของรถ ชุดรีเลย์ control พัดลม ปรับ speed พัดลม เช็ควาล์วอยู่มุมนี้ก็จะเป็นการต่อสายไฟหรือว่าการตัดต่อสายไฟ การตัดต่อสายไฟเนี่ยให้พัดลมของรถหมุน โดยที่จะไม่ให้กินไฟแบตเตอรี่รถครับเวลาเราจอดนอนหรือเวลาเราจอดดับเครื่องเปิดเนี่ยเราจะใช้ไฟจากแบตเตอรี่ลิเธียมเท่านั้นนะเราจะไม่ใช้ไฟจากรถเพราะงั้นเดี๋ยวแบตเตอรี่ของรถจะหมดไฟ แล้วก็จะทำให้สตาร์ทเครื่องไม่ติด วันนี้เราก็เลยใช้แบตเตอรี่ลิเธียมเนี่ยจากไฟ 24 โวลต์ให้เป็น 12 โวลต์มาใช้กับพัดลมในรถ
แบตเตอรี่ใช้ขนาดเท่าไร ติดตั้งไว้ที่ไหน ในรถโตโยต้าเซียนต้าค่อนข้างมีขนาดเล็ก และต้องถอดเบาะออกหรือไม่ เจาะรถตรงไหนหรือไม่
แบตเตอรี่รูปลักษณ์หน้าตาของแบตเตอรี่วันนี้แปลกไปนิดนึงแบตเตอรี่จริงๆแล้วเขาอยู่ทรงนอนวันนี้จับตั้งเพราะว่าเนื้อที่ตรงเนี้ย ไอของรถรุ่นนี้เขาแคบนิดเดียวก็เลยต้องตั้งแบบนี้ถึงจะตั้งได้ โดยที่ไม่ถอดเบาะลูกค้าออกเลยโดยไม่ถอดสายไฟแล้วก็ไม่ เจาะรถไม่ทำอะไรกับรถทั้งนั้นในคันนี้เดินสายไฟโผล่ขึ้นมาจากตรงเนี้ย ซึ่งมันมีที่เอาไว้สำหรับ ใส่เครื่องมือของเขานะแล้วก็โผล่ออกมาตรงนี้หน้าจออยู่ตรงนี้เลยแบตเตอรี่เนี่ยขนาด310 24 โวลต์กล่องเขาอาจจะใหญ่นิดนึงเดินจากตรงเนี้ยไปด้านหน้าเราเดินไฟจากนู้นมาใช่ไหมเข้าไปที่คอมแอร์เนี่ยคอมแอร์ไฟฟ้าเนี่ยเป็น 24 โวลต์แบตเตอรี่ก็เป็น 24 โวลต์ต้องใช้คอม 24 โวลต์เท่านั้นเราไม่ใช้ไฟเราจะไม่ใช้คอม 12 โวลต์นะครับระบบรถเนี่ยเป็น 12 โวลต์เราพอผ่านมาตรงนี้เนี่ยเรามาแปลงไฟ ตรงนี้ก็จะเป็น step down หรือว่า converter เราแปลงไฟตรงเนี้ย ให้เป็น 12 โวลต์เพื่อที่เอาไปใช้ ในระบบพัดลมของรถ ก็จะทำรีเลย์ตรงนี้ใต้ท้องเนี่ยแต่อันนี้เก็บงานไปแล้วมองไม่เห็นละ มันมีแค่รีเลย์2ตัวเท่านั้นน่ะในการตัดต่อพัดลมให้พัดลมตัวเนี้ยกินไฟจาก step down หรือว่ากินไฟจาก 24 โวลต์ ส่วนจอวันนี้จออยู่ตรงนี้ ดูจอเลย เปิดให้ดูเลยดีกว่าอยู่ตรงนี้ เปิดแอร์ ตรงนี้ ก็เวลาเราเปิดแอร์เนี่ยมันจะมีโหมดนะ low medium high เอาไว้ให้ลูกค้าเลือก ในกรณีที่เรา เอาไปนอนกลางคืนไม่อยากให้มันกินไฟเยอะแล้วก็ แค่นี้นี่ส่วนตัวนี้เป็น ตัวเร่งพัดลม speed พัดลมของรถไอ้ของเนี่ยของรถเรานี่แหละ เราจะใช้ตัวนี้แทนในกรณีที่เราเปิดแอร์ไฟฟ้า ถ้าเราสตาร์ทเครื่องไอ้ปุ่มเนี่ยมันจะใช้งานไม่ได้ และก็เหมือนกันถ้าเรา เปิดแอร์ไฟฟ้าอยู่เนี่ยไอ้ปุ่มเดิมๆของรถเนี่ยจะใช้งานไม่ได้เลย ทำงานกันคนละจังหวะประมาณนั้นอ่ะมาดูตรงนี้ ส่วนการกินกระแสไฟเนี่ย เดี๋ยวเราจะให้ดูว่า เดี๋ยวเปิดก่อน ในแอร์ขนานเนี่ยก็จะมีผลเสียอยู่นิดนึงก็คือการกินกระแสไฟ การกินกระแสไฟอาจจะเยอะหน่อย เดี๋ยวเข้าไปแอปก่อน นี่ขอดูหน่อยแอปเซต้า เซนต้า ป้านี่กิน35แอมป์ ในโหมด Eco Mode นะฮะกิน35โดยประมาณเนี้ยถ้าเราเร่งโหมดแรงๆน่าจะอยู่ประมาณสัก นะลองหน่อย อ่ะ low แล้วกัน low เนี้ยน่าจะอยู่ประมาณ20 25ประมาณนั้นเนี่ยลงมาแล้วใช่ไหมนะฮะ อันนี้เราเอามาให้ดู และทดสอบให้ดูนะครับว่าการกินกระแสของแอร์เนี่ย ประมาณนี้ พอเราเปิดโหมด low นะ มันนี่เลยนะ ก็ทำอุณหภูมิได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะเราเปิดประตูไว้ทั้งสองฝั่งสองด้านเลย นะลดอุณหภูมิหน่อย พอเราเปิดโหมด low เนี่ยมันจะอุณหภูมิมันจะไป25มันปรับเองไง เร่งละเร่งละ อันนี้คือคอมทำงานแล้วเนี่ย15 18น่าจะมี20กว่า นะเขาเร่งแล้ว เนี่ย อันนี้คือ low โอเคมีประมาณนี้ในการติดตั้งแอร์ ขนานหรือแอร์ร่วมเนาะ
ร้านช่างสวง ตั้งอยู่ที่ไหน และมีเบอร์โทรติดต่อไหมคะ
ในการติดตั้งแอร์ ไฟฟ้าในรถ เก๋งรถอะไรก็เหมือนกันต้องบอกก่อนนะ <laughs> ทุกๆรุ่นเพราะลูกค้าถามอยู่ว่าไอ้รุ่นนี้ติดได้ไหมติดรุ่นนั้นติดได้ไหมจริงๆแล้วติดได้เหมือนกันนะเพราะว่าเขาทำคล้ายๆกันหมดแค่เอาคอมไฟฟ้าไปติดร่วมเท่านั้นนะครับก็ท่านไหนสนใจเนี่ยก็ติดต่อเราได้นะครับผมสวง DIY หรือว่าร้านสอสินอนันต์เซอร์วิสนะครับเบอร์โทร 0898880294 ตั้งอยู่ที่ถนนประชาสำราญนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ